ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับกับผมนิกเล่งหงนะฮะวันนี้นิกพาทุกท่านครับมาอยู่ที่นี่เลยฮะบิ๊กซีสาขานครสวรรค์นั่นเองตอนนี้เนี่ยชาตรามือเนี่ยมีสาขาที่นครสวรรค์แล้วนะร้านเขาเนี่ยเปิดทุกวันขายโคตรดีเลยตั้งแต่มาเนี่ยเรียกว่าแบบมีไรเดอร์มารับเนี่ยไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะเรียกว่าถ้าใครอยู่ที่นครสวรรค์หรือว่าใครเดินทางมาที่จังหวัดนครสวรรค์คุณอยากกินชาตรามือก็สามารถสั่งออนไลน์ก็ได้หรือว่าถ้าเดินทางมาที่บิ๊กซีสาขานครสวรรค์ก็แวะมาทานได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้ววันนี้บอกเลยนะฮะว่าของเด็ดในนี้เนี่ยมีเยอะมากเพราะว่าตอนนี้เขาเป็นหนึ่งเดียวในนครเลย นครสวรรค์นะจ๊ะไม่ใช่นครอื่นนะฮะนอกจากชาตรามือแล้วนะครับเขายังมีเมนูทีเด็ดเลยนะนั่นก็คือกาแฟสดนั่นเองที่เขาเนี่ยจะให้รสชาติเมล็ดกาแฟแบบแท้ๆเลยแบ่งเป็น2กลุ่มนะกลุ่มแรกนั่นก็คือกลุ่มต้นตำรับนั่นเองทางร้านชาตรามือเนี่ยเขาแนะนำมา2ตัวตัวแรกนี่เลยโอเลี้ยงนี่ หอมมากเลยนะท่านผู้ชมบอกได้เลยนะว่าต้นตำรับแล้วก็หอมเข้มข้นนะครับผมต่อมาเนี่ยก็จะเป็นมอคค่าไทย มอคค่าก็คือว่าเขาเนี่ยมีการผสมตัวโกโก้เนี่ยเข้าไปด้านในนั่นเองเมนูนี้เนี่ยมันเกิดการผสมผสานที่เป็นเอกลักษณ์ของทางชาตรามือนะและก็ทำให้เกิดรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ในแบบฉบับชาตรามือนั่นเอง ลองกินดูมอคค่า เฮ้ยอันนี้ดีรสชาติมันอีกนิดนึงเนี่ยจะได้ช็อกโกแลตและเรียกได้ว่าแบบไม่มีความขมของตัวเมล็ดกาแฟเลยแล้วก็จะมีความหอมที่ชัดเจนเป็นเอกลักษณ์ที่เขาบอกว่าไม่เหมือนใครจริงๆนะโอ้สุดยอดมากมอคค่าเขาดีจริงๆต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มของกาแฟสดแล้วนะสำหรับใครที่เป็นสาวกกาแฟสดตอนนี้ชาตรามือเนี่ยเขาก็มีมากมายนะหลายเมนูวันนี้เนี่ยแนะนำ2อย่างนะฮะเมนูแรกเนี่ยเป็นเอสเปรสโซ่นี่ เอสเปรสโซ่ครับเมนูนี้นะฮะนี่ฮะ นี่ฮะ โหเอสเปรสโซ่นี่บอกเลยนะท่านผู้ชมว่าเวลาเราทานไปแล้วเนี่ย มันจะต้องมีความเข้มข้นแล้วก็จะมีความหอมที่แบบรุนแรงมากคือบอกได้เลยว่าหอมเข้มแบบกำลังดีเลยสำหรับเอสเปรสโซ่ของชาตรามือนะครับและปิดท้ายด้วยนี่เลยฮะคาปูชิโน่นี่ คาปูชิโน่นี่ ก็คือเป็นกาแฟที่เขาเนี่ยใส่นมนั่นเองนะคาปูชิโน่นะใส่ตัวครีมฟองครีมใส่เข้าไปเพิ่มให้มันมันมากขึ้นนั่นเอง โอ้อันนี้สาวๆน่าจะชอบนะทานเข้าไปแล้วแบบหอมนุ่มๆไม่บาดคอกำลังดีเลยเยี่ยมเลยถ้าใครชอบแบบไหนก็ลองดูนะเรียกได้ว่ามีหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นโอเลี้ยงนะที่จะเขาแบบ หอมเข้มแบบต้นตำรับนะหรือว่าจะเป็นมอคค่านะครับที่เขาผสมผสานแล้วก็ blend เมล็ดกาแฟในรูปแบบของตัวเองเนี่ยระหว่างกาแฟกับโกโก้นั่นเองนะแล้วก็ยังมีตัวเอสเปรสโซ่อีกที่หอมเข้มข้นและคาปูชิโน่ที่ใครที่ไม่ชอบความเข้มข้นหอมแบบนุ่มๆก็จัดอันนี้เลยที่ชาตามือนะครับเขาเนี่ยใช้เป็นเมล็ดกาแฟอาราบิก้านะที่เขาเนี่ย blend สูตรเฉพาะของทางชาตามือรสชาติของเขาจะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนั่นเองนะนี่ก็แนะนำให้แวะมาลองใช้บริการชาตามือดูนะครับใครที่เดินทางมาที่นครสวรรค์หรือว่าใครที่อยู่ที่นครสวรรค์ตอนนี้ชาตามือมาหาคุณแล้วมาใช้บริการกันได้นะครับร้านนี้เขาเปิดทุกวันนะฮะอยู่ที่บิ๊กซีนครสวรรค์ครับแล้ววันนี้ครับปิดท้ายด้วยนี่เลยนะฮะชาอูหลงก้านอ่อนตราชาตามือนั่นเองครับท่านผู้ชม ทานเข้าไปหอมปากหอมคอจริงๆนะชาอูหลงก้านอ่อนตราชาตามือครับเขาเนี่ยคัดยอดพันธุ์ชาอูหลงก้านอ่อนบนยอดดอยชั้นดีครับผ่านกระบวนการผลิตที่พิถีพิถันจนได้ชาอูหลงก้านอ่อนสีเหลืองทองที่มีรสชาติเข้มข้นหอมอร่อยสามารถดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นสนใจสามารถหาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตามือ120 สาขาทั่วประเทศไทยนะครับหรือว่าสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada แค่ search ให้เป็นชาตามือ Official Account นะครับแล้วก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดชาตามือเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีนะครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรนะครับมีแบบทั้ง original แล้วก็ขิงผง 100% ไม่มีน้ำตาลนะครับสามารถหาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟนะครับมีทั้ง Big C Max Value CJ Express Lotus Foodland แล้วก็ Villa Market สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @Herbal House ครับ Shopee Lazada แค่ search ว่า Herbal House _official เท่านั้นครับและสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อครับว่าอร่อยยกนิ้วกับชาตามือจะไปอร่อยที่ไหนกันต่อนะครับ